แต่ข่าวร้ายที่ผมจะบอกกับทุกท่านก็คือ ความได้เปรียบเหล่านี้นะครับที่เราเชื่อว่าเราเป็นเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องแค่ชั่วคราวเท่านั้นเอง เพราะคู่แข่งของเราก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา รวมถึงลูกค้าเองก็เปลี่ยนความต้องการอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ เวลาเราทำธุรกิจนะครับ องค์ประกอบที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับมันมีด้วยกัน สาม ประการครับ ประการแรกก็คือเรามีสินค้าและบริการที่ดีจริงไหมครับ ถ้าเราไม่มีสินค้าและบริการที่ดีเราอยู่ไม่ได้หรอกครับ ประการที่สองก็คือเรามีลูกค้าที่ต้องการสินค้าและบริการที่ดีของเรานั้นแหละครับ เพราะว่าถ้าเรามีสินค้าและบริการที่ดี แต่เราไม่มีลูกค้าใครล่ะครับจะเอาเงินไปให้เราและกำไรจะมาจากไหนนะครับ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ นั่นคือแค่องค์ประกอบที่สองครับ องค์ประกอบที่สามที่สำคัญมากเลยก็คือคู่แข่งครับ เพราะว่าในโลกปัจจุบันนี้นะครับ นอกจากลูกค้าจะมองมาที่เราแล้ว เขาก็อาจจะมีโอกาสมองไปที่คู่แข่งเช่นกันนะครับ ดังนั้นความสำเร็จในโลกธุรกิจปัจจุบันนี้ ไม่ใช่เพียงแค่มีสินค้าและบริการที่ดี มีกลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้าเป้าหมายที่เขาต้องการสินค้าของเรา แต่เราต้องสามารถเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าในสายตาของลูกค้าเหนือคู่แข่งด้วยครับ และนี่ครับคือความสำคัญของสิ่งที่เราต้องคุยกันครับในวันนี้ คือเรื่องของ Competitive Strategy ครับ ทุกคนที่ทำธุรกิจนะครับก็ย่อมต้องการเงินทั้งสิ้นจริงไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจใดก็ตาม แล้วสามารถทำกำไรได้ดี ทุกท่านเตรียมใจไว้ได้เลยนะครับ อีกไม่นานคู่แข่งก็จะเข้ามา ตามสุภาษิตข้อหนึ่งเลยครับ ที่ผมพูดไว้เสมอก็คือ ที่ใดมีกำไร ที่นั่นย่อมมีการแข่งขันนะครับ เป็นสิ่งที่หลีกไม่พ้นเลยครับ แม้ว่าเราจะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา เราบอกว่าเราสร้างกลยุทธ์น่านน้ำสีคราม เปิดตลาด non customer นะครับ แต่สักพักเดียวละครับ ตรงนั้นละครับ มันจะกลายจาก blue ocean กลายไปเป็น red ocean ได้โดยไม่ยากเลยทีเดียว และในธุรกิจใดก็ตามครับ เมื่อมีการแข่งขันเข้ามาครับ ผลการประกอบการก็ย่อมที่จะได้รับผลกระทบครับ เพราะว่านึกภาพอย่างนี้นะครับ ถ้าเราอยู่คนเดียวในตลาด เราก็ได้ Market Share ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเริ่มมีคู่แข่งเข้ามาอีกรายหนึ่งที่เก่งพอๆกับเรา Market Share เราก็เหลือเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ารายได้เราอาจจะหายไปถึงครึ่งเลยนะครับ ที่รายได้หายไปยังไม่น่ากลัวเท่าการหายไปของกำไรครับ เพราะว่าถ้าเราดูดีๆนะครับ กลยุทธ์ที่มักจะถูกใช้เป็นประจำเวลามีการแข่งขันก็คือ ลด แลก แจก และก็แถมครับ และทั้งสี่ข้อนี้ครับทำให้กำไรลดลงได้อย่างรวดเร็วทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดราคาที่อาจจะนำไปสู่สงครามราคานะครับ การแลกก็เหมือนกับการเพิ่มต้นทุนให้กับเรานั่นเองนะครับ การแจกแจกไปฟรีๆโดยไม่ได้เงินนะครับ หรือแม้แต่การแถมนั่นเองนะครับ ไม่ใช่เฉพาะรายได้นะครับที่จะหายไปจากการที่มีการแข่งขันเกิดขึ้น แต่กำไรจะตกลงอย่างรวดเร็วทีเดียวและการแข่งขันในปัจจุบันนะครับ ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะกับคู่แข่งโดยตรงเท่านั้นนะครับ คู่แข่งโดยตรงก็คือคนที่มีสินค้าและบริการเหมือนเหมือนเรา และมุ่งไปสู่ลูกค้าที่เหมือนเหมือนเรานะครับ แต่ในวันนี้ครับเราพบว่ามีคู่แข่งต่างๆที่เกิดขึ้นในรูปแบบใหม่ๆ เช่น สินค้าทดแทนครับ สินค้าทดแทนคือสินค้าที่ไม่ได้เหมือนกับเราครับ แต่ให้ประโยชน์ได้เช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่น ถ้าผมเป็นรถยนต์ สินค้าทดแทนอาจจะเป็นรถไฟฟ้าก็ได้นะครับ เพราะว่าสามารถพาผมจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งได้เหมือนรถยนต์ แต่ไม่ใช่รถยนต์นะครับ นอกจากนั้นยังมีกลุ่มคู่แข่งใหม่ๆครับที่เรียกว่าเป็น disruptive competitor ครับนะครับ พวกนี้มาด้วยเทคโนโลยีนะครับ พวกนี้มาด้วยแนวคิดใหม่ พวกนี้มาด้วยต้นทุนที่ต่ำมากนะครับ ตัวอย่างเช่น Grab Taxi นั่นเองครับ ไม่จำเป็นต้องมีแท็กซี่เป็นของตัวเองนะครับ แต่เป็นแพลตฟอร์มที่อาศัย Information Technology Application ต่างๆนะครับ ที่ทำให้เราสามารถไปถึงที่หมายปลายทางได้ โดยไม่ต้องใช้รถไฟฟ้า หรือไม่ต้องมีรถยนต์เป็นของตัวเองด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าระดับการแข่งขันในปัจจุบันนี้ก็สูงขึ้นเรื่อยๆ และที่ร้ายที่สุดครับก็คือทุกคนที่อยู่ในโลกของการแข่งขัน มักจะคิดว่าตัวเองมีจุดแข็งนะครับ เช่นเรามีช่องทางมากกว่า สินค้าเราดีกว่า บริการเราดีกว่านะครับ แต่ข่าวร้ายที่ผมจะบอกกับทุกท่านก็คือ ความได้เปรียบเหล่านี้นะครับ ที่เราเชื่อว่าเราเป็นเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องแค่ชั่วคราวเท่านั้นเอง เพราะคู่แข่งของเราก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา รวมถึงลูกค้าเองก็เปลี่ยนความต้องการอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ Competitive Strategy คือกลยุทธ์นะครับที่เน้นไปที่การเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน เพื่อให้เราสามารถสร้างคุณค่าได้เหนือกว่าคู่แข่งของเราในระยะยาวครับ ไม่ใช่การลดแลกแจกแถมที่เป็นการจัดการในระยะสั้นนะครับ เป็น trade off ครับ ก็คือเราลดแลกแจกแถมเพื่อให้เรามีvolume ที่มากขึ้น แต่คำถามว่ามันทำให้เราเก่งขึ้น ดีขึ้น หรือมีความสามารถมากขึ้นเหนือคู่แข่งหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ใช่ครับ ดังนั้น Competitive Strategy นั้นเป็นการมองระยะยาวมากกว่า และเน้นไปที่การสร้างความสามารถในการแข่งขันนะครับ ซึ่งความสามารถในการแข่งขันนั้น ก็คือปริมาณของคุณค่าที่เราสร้างได้ให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ ทุกธุรกิจที่อยู่ได้ทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเราสร้างคุณค่าครับ ร้านอาหารซื้อวัตถุดิบมาในราคาที่ไม่ได้สูงมาก มีเชฟ มีกุ๊กที่มีความสามารถปรุงอาหารออกมาได้อร่อย ลูกค้าก็เลยเดินมาจ่ายเงินเพื่อรับประทานอาหารจานนั้น นี่แหละครับคือกระบวนการสร้างคุณค่านะครับ ดังนั้นคนที่สามารถแข่งขันได้ก็คือคนที่มีการสร้างคุณค่าได้มากกว่าคนอื่นนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือคนที่สามารถทำของสินค้าและบริการที่ลูกค้าต้องการมากกว่า หรือสามารถทำได้ในต้นทุนที่ต่ำกว่านั่นเองนะครับ ความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เรียกว่า willingness to pay นะครับ หรือกิเลสของลูกค้าที่อยากได้สินค้าหรือบริการของเรานั้น กับต้นทุนที่เราทำมันขึ้นมานั่นแหละครับ คือ value creation และนี่แหละครับ คือตัวที่เรียกว่าความสามารถในการแข่งขัน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับว่าถ้าเราจะสามารถแข่งขันอยู่ได้ในระยะยาว เราต้องสามารถสร้าง value ตรงนี้แหละครับ ได้มากกว่าคู่แข่งนั่นเองครับ การกำหนด competitive strategy นะครับ ต้องเริ่มจากการเข้าใจระดับของการแข่งขันก่อนครับ เพราะว่าระดับการการแข่งขันเนี่ยครับจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะต้องกำหนดกลยุทธ์มากน้อยแค่ไหนนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าเรามองออกไปแล้วเราพบว่าไม่มีการแข่งขันเลยครับ เราเป็นธุรกิจผูกขาด ใครๆก็วิ่งมาหาเรานะครับ ตัวอย่างเช่นเนี่ยครับ สมมุติเราจะต้องค้นข้อมูลบางอย่างบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมแทบจะมั่นใจเลยครับว่าทุกท่านจะวิ่งไปที่ Google นะครับ แล้วเราจะแทบนึกไม่ออกเลยว่าคู่แข่งของ Google คือใครนะครับ อย่างในกรณีแบบนี้ Google บน Search Engine Business คือไม่มีการแข่งขันครับ เพราะลูกค้ายังนึกไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่าถ้าไม่ใช้ Google จะใช้ใครนะครับ ในขณะที่ถ้าเราไปดูธุรกิจปั๊มน้ำมันครับ เราจะพบว่าการแข่งขันเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ สมมติว่าเราขับรถจากกรุงเทพไปอยุธยา แล้วต้องการที่จะเติมน้ำมัน เราจะเจอแทบจะทุกยี่ห้อเลยครับให้เราเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องที่หนึ่งก็คือต้องวิเคราะห์ระดับการแข่งขันให้ออกก่อนว่าเราเนี่ยนะครับมีการแข่งขันมากน้อยแค่ไหนนะครับ บางทีเนี่ยคู่แข่งมีเยอะนะฮะ แต่การแข่งขันอาจจะไม่มีก็ได้ครับ อย่างเช่นธุรกิจปั๊มน้ำมันที่ผมพูดถึง เพราะว่าท้ายสุดนั้นราคาของเขาแทบจะเหมือนกันทุกประการเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อเราวิเคราะห์แล้วว่าการแข่งขันรุนแรงหรือไม่ ถ้าการแข่งขันรุนแรงครับ step ที่สองก็คือต้องไปวิเคราะห์คู่แข่งแล้วครับ ว่าใครคือคู่แข่งที่ target ไปที่ลูกค้ากลุ่มเดียวกับเรานะครับ เมื่อมองออกแล้วว่าเขาเป็นใคร เราต้องไปมองให้ออกครับว่าจุดอ่อน จุดแข็ง กลยุทธ์ของเขาเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อที่เราจะได้มากำหนดครับ position ของเราว่าเราจะทำอย่างไร ให้เราสามารถที่จะชนะคู่แข่งรายหลักของเราคนนี้ได้นะครับ สมมุติเขาจุดแข็งเขาคือแบบนี้ เราจะสร้างจุดแข็งของเราให้สูงกว่าเขาได้หรือไม่ จุดแข็งของเขาอาจจะเป็นคุณภาพสินค้าที่ดีกว่า เราจะสามารถทำคุณภาพสินค้าให้เหนือกว่าได้หรือไม่นะครับ หรือบางทีเราอาจจะไปมองว่าจุดอ่อนของเขาคืออะไร จุดอ่อนของเขาอาจจะเป็นการบริการที่ไม่ดี และถ้าเราสามารถเพิ่มระดับการบริการของเราได้ เราก็อาจจะสามารถชนะเขาได้ ทั้งๆที่ตัวสินค้าของเราอาจจะไม่ได้มีคุณภาพเหนือกว่าเขาก็ได้ แต่เป็นเพราะการบริการของเราที่ดีกว่านั่นเองนะครับ ดังนั้นต้องมองคู่แข่งให้ออกครับว่าจุดอ่อน จุดแข็งของเขาคืออะไร กลยุทธ์ที่เขาจะเดินต่อไปในอนาคตเป็นอย่างไร เช่นเขากำลังจะไปบุกพื้นที่ในภาคเหนือ ถ้าเราตามไปที่ภาคเหนือ เราก็อาจจะต้องไปแข่งขันกับเขาต่อไป หรือเราจะไปภาคใต้ดีกว่าหรือไม่นะครับ เพราะว่าการหลีกเลี่ยงการแข่งขันเนี่ยจริงๆเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าเราสามารถหา position ของเราที่แตกต่างจากคู่แข่งได้อย่างชัดเจน เราก็จะมีลูกค้าที่แตกต่างจากคู่แข่งที่ชัดเจน และเราก็สามารถหลีกเลี่ยง competition ได้นั่นเองนะครับ ท้ายที่สุดครับ ถ้าเราไม่สามารถที่จะหนีการแข่งขันได้จริง ๆ มองไปแล้วยังไงก็ต้องแข่งขันครับ เราต้องแข่งขันให้ชนะครับ แล้วเราก็ต้องกลับไปใช้หลักการที่ชื่อว่า competitive advantage นั่นเองครับ ซึ่งมีวิธีการทำอยู่ได้ สาม วิธีนะครับ วิธีแรกครับ ก็คือเพิ่ม willingness to pay ให้กับลูกค้าของเราให้เหนือกว่าคู่แข่ง แต่ต้องจำไว้นิดนึงนะครับ ว่าอย่าเพิ่มต้นทุนของเราเยอะเกิน willingness to pay นะครับ เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่ากำไรของเราจะน้อยลง วิธีที่สองครับคือหาวิธีลดต้นทุนของเราครับ โดยการเพิ่มประสิทธิภาพให้ได้มากที่สุด แต่ก็เช่นเดียวกันครับ ข้อควรระวังก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพของเราอย่าไปลด willingness to pay ของลูกค้านะครับ มิฉะนั้นลูกค้าจะรู้สึกว่าเราแย่ลงกว่าเดิม และไม่อยากมาใช้บริการของเรา ถึงแม้ว่าเราจะมีกำไรที่สูงขึ้นนะครับ และวิธีที่สามครับก็คือต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วครับว่าเราจะสามารถปรับปรุงกระบวนการ หรือนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างไรได้บ้าง ที่จะสามารถเพิ่มความสะดวกสบาย หรือ willingness to pay ให้กับลูกค้า และแต่ในขณะเดียวกันนั้น สามารถลดต้นทุนของเราได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่น กลุ่มธุรกิจธนาคารครับ ในอดีตนั้นแข่งขันกันโดยการเพิ่มสาขาเพื่อให้ลูกค้ามีความสะดวกสบาย แต่ปัจจุบันนี้ครับขึ้น mobile app ครับ ลูกค้าใช้งานเองได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกสบายมากๆ ในขณะเดียวกันที่ต้นทุนของธนาคารก็ลดลงมากเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นทั้งหมดนี้นะครับคือแนวคิดสำคัญนะครับสำหรับทุกท่านที่อยู่ในธุรกิจที่มีการแข่งขันครับ ท่านต้องมี competitive strategy ที่เข้มแข็ง มีหลักการ และเป็นการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันระยะยาว เพื่อให้ท่านสามารถแข่งขันได้และอยู่ได้นั่นเองครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเก่งเรื่องของกลยุทธ์ ผมขอแนะนำ Strategy Essential Plus Application แอปพลิเคชันที่บรรจุองค์ความรู้ที่กลั่นมาจากประสบการณ์ของผมกว่า ยี่สิบ ปี ที่จะทำให้ท่านเข้าใจแก่นของกลยุทธ์ และสามารถนำไปใช้ได้จริงครับ ผมออกแบบด้วยคอนเซปต์ที่ว่า accessible and affordable for all นะครับ accessible หมายความว่าผมทำเป็น mobile app ครับ ซึ่งมีทั้ง iOS และ Android ส่วน affordable หมายความว่าราคานั้นต้องไม่เป็นประเด็นครับ โดยราคาเริ่มต้นเพียงวันละ หนึ่ง บาทเท่านั้นเอง ท่านจะสามารถเข้าสู่คอนเทนต์ที่เป็น Exclusive Content ที่ผมไม่ได้เผยแพร่ในที่ใดนอกเหนือจากแอปพลิเคชันแห่งนี้ เพราะกลยุทธ์เป็นเรื่องสำคัญ และการทำกลยุทธ์ได้ดีต้องเข้าใจวิธีคิดแบบนักกลยุทธ์ครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสมัครแอปพลิเคชันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ